สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาปลูกขึ้นฉ่ายฤดูร้อน ขึ้นฉ่ายฤดูร้อนนี่ปลูกค่อนข้างยากเพราะขึ้นฉ่ายชอบฤดูหนาวค่ะ เดือนนี้เดือนเมษายนจะปลูกขึ้นฉ่ายไว้ปรุงอาหาร ก่อนที่จะปลูกขึ้นฉ่ายต้องเตรียมดินเตรียมกระถางก่อนนะคะ กระถางก็ใช้กระถางเจ็ดนิ้ว แล้วก็เตรียมดิน กระถางมีรูเยอะมากก็ใส่ใบไม้สดลงไป หรือว่าใส่ใบไม้แห้งก็ได้เพื่อเป็นการระบายน้ำและป้องกันดินไหลออก นี่ใส่ใบหูเสือลงไป ใบหูเสือมีกลิ่นฉุน ก็จะช่วยขับไล่แมลงได้ ดินส่วนผสมของดินนะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน และก็มีกาบมะพร้าวผสมบ้าง ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารที่เป็นก้อนโตๆยังไม่ย่อยสลายดี แม่มะลิซ้อนก็ไม่บด ก็เอาวางลงก้นกระถางเลย เพื่อเป็นการระบายน้ำและย่อยสลายให้ขึ้นฉ่ายในอนาคต ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ ปุ๋ยคอกไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ ขี้วัว ขี้ควาย ขี้เป็ดได้หมด ใช้แทนปุ๋ยหมักจากเศษอาหารได้ ส่วนผสมของดินที่ละเอียดก็เอาไว้ด้านบน แล้วก็ร่อน ร่อนดินที่เราปรุงแล้ว เอาส่วนที่ละเอียดที่สุดนะคะ ไว้ด้านบน ส่วนที่หยาบๆเราก็เอาไว้ด้านล่าง ก็จะร่อนส่วนที่ละเอียดของดินปรุงปลูก ไว้ด้านบนจนเต็มกระถาง แล้วค่อยโรยเมล็ดขึ้นฉ่ายลงไป ร่อนให้เต็ม เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะร่อนให้เต็มกระถาง หลังจากเต็มกระถางแล้ว ก็นำเมล็ดขึ้นฉ่าย มาโรยบนกระถาง นี่ โรยหมดนี้ ถ้าเกิดหมดเนี่ย ขึ้นฉ่ายจะ ถี่มาก ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยย้ายต้นกล้า ก็จะโรยให้ทั่วกระถาง ดินละเอียดดีมาก ร่อนจนเต็มกระถาง หลังจากนั้น โรยขึ้นฉ่าย เต็มแล้ว เราก็ ร่อนดินทับอีกหน่อยหนึ่ง ทับเมล็ดขึ้นฉ่าย ร่อนดินส่วนละเอียด ดินส่วนที่ดินปรุงปลูกส่วนที่หยาบก็จะ เก็บไว้ ปลูก พืชชนิดอื่น ใช้แกลบมาโรยทับ หน่อยนึงไม่โรยมาก เป็นแกลบเก่าที่แช่น้ำและตากแดดไว้แล้ว หลังจากนั้น ก็ใช้กระบอกฉีด ฉีดน้ำลงไป ต้องใช้กระบอกฉีดเท่านั้น ใช้บัวรดน้ำไม่ได้ ถ้าใช้บัวรดน้ำเมล็ดขึ้นฉ่ายจะลอยขึ้นมา ต้องใช้กระบอกฉีด เกลี่ย แกลบ ให้ทั่วกระถางแล้วก็ใช้กระบอกฉีด ฉีดน้ำลงไปให้ชุ่ม ฉีดน้ำลงไปให้ชุ่ม หลังจากนั้นก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไร แล้วเราก็ ฉีดน้ำรดน้ำทุกวัน วันละหนึ่งครั้งจะรดเช้าหรือเย็นก็ได้ การเพาะขึ้นฉ่าย อย่าให้ โดนฝนนะคะ ถ้าโดนฝนปุ๊บเนี่ย เมล็ดก็จะกระเด็น แล้วก็จะทำให้ไม่งอก ขึ้นฉ่ายเป็นผักฤดูหนาว เวลาเพาะฤดูร้อน เราก็เอาไว้ชายคาบ้านหรือร่มลำไรก็ได้ จะถูกฝนไม่ได้ ถ้าถูกฝนเปื่อยตายหมด ผ่านไปสองอาทิตย์ ก็รดน้ำทุกวัน รดเช้าหรือเย็นก็ได้ แล้วเรามาดูกันว่าสองอาทิตย์ ขึ้นฉ่ายจะงอกยังไง นี่เห็นไหมคะ ขึ้นฉ่ายงอกเต็มกระถางเลย เต็มกระถางแล้วกระถางก็ยุบ เติมดินลงไป ค่อยๆแหวกต้นกล้าของขึ้นฉ่าย แล้วก็ค่อยๆเติมดินลงไป เพื่อให้ลำต้นของขึ้นฉ่ายแข็งแรง เพราะว่า รอง ก้นกระถางด้วยใบไม้สด ใบไม้สดก็ยุบตัวลงเป็นปุ๋ยให้ขึ้นฉ่าย เราก็เติมดิน ดินที่เติมก็เป็นดินปรุงปลูก ที่ปรุงเมื่อสักครู่ ก็ไม่ต้องเอาร่อน แต่ว่าเอาส่วนที่ละเอียดที่สุด มาใส่ ช่องว่างระหว่างต้นกล้าของขึ้นฉ่าย พอขึ้นฉ่ายโตขึ้น เราอาจจะถอนกินให้ขึ้นฉ่าย ห่างหรือว่า อาจจะย้ายต้นกล้าก็ได้ นี่ก็พอเติมดินไปก็รดน้ำ รดน้ำก็ไปวางตากแดด เพื่อให้แดดป้องกัน ต้นกล้าของขึ้นฉ่าย ยืดนะคะ การดูแลรักษาก็ใส่ปุ๋ย หมักจากเศษอาหารซึ่งผสมกับดินแล้วหรือว่า ใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ นี่พอรุ่งเช้า แม่มะลิซ้อนก็นำมาตากแดด เพื่อให้ขึ้นฉ่ายได้รับแสงแดดสักครึ่งวัน หลังจากนั้นเราก็นำไปวางไว้ที่ร่มลำไร ขึ้นฉ่ายจะเป็นผักที่ชอบร่มลำไรไม่ชอบแดดจัด เราก็รดน้ำทุกวัน ก็บำรุงขึ้นฉ่ายให้โต ด้วยปุ๋ยหมักจากเศษอาหารโรยนิดๆบางๆครั้งละ หนึ่งช้อนไม่ให้เกินนี้หรือว่า โรย ปุ๋ยคอกก็ได้ก็โรยครั้งละหนึ่งช้อนเพราะว่ากระถางกว้างแค่เจ็ดนิ้ว หรือว่าจะรดด้วยน้ำหมักชีวภาพนะคะ น้ำหมักชีวภาพน้ำส้มควันไม้น้ำหมักจากหน่อกล้วย เราก็รดประมาณผสมน้ำรดประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง อย่าผสมน้ำหมักเยอะใส่น้ำเยอะๆใส่น้ำหมักสักประมาณ หนึ่งช้อนชา แล้วก็รดขึ้นฉ่าย ให้ขึ้นฉ่ายเจริญงอกงาม ปราศจากแมลงรบกวน ทราบวิธีการ เพาะเมล็ดขึ้นฉ่ายแล้วและทราบวิธีการ ปรุงดินสำหรับเพาะเมล็ดขึ้นฉ่าย และทราบวิธีการบำรุงขึ้นฉ่ายให้เจริญงอกงามแล้วนะคะ แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ หลังจากขึ้นฉ่ายโตกว่านี้ แม่มะลิซ้อนก็จะย้ายต้นกล้าให้ดูเป็น อี พี ที่สอง สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ